สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องดีเหมือนกัน
ดีเหมือนกัน
วันนี้เรามาในช่วงของสุ่มเสี่ยง EP ที่
สุ่มเสี่ยงค่ะ
5 โดยวันนี้นั้นเราจะมาสุ่มอะไรกันครับ
5 Powerpuff Girl ค่ะ
X Cry Baby
ซึ่งเขาเปิดกันมานานหรือยังคะ
Powerpuff Girl นะครับ X Cry Baby มีทั้งหมดกี่ character ให้ดู
12 ค่ะ
แล้วก็วลีประจำคือ May have secret นะครับ วันนี้เราจะได้ Secret เหมือน EP ที่แล้วหรือเปล่าที่ Secret แตกไป เพื่อเป็นการไม่รอช้าไปเปิดเลยครับ โอเค พร้อมที่จะเปิดกันแล้วครับ
ค่ะ
คราวนี้ใครเปิดก่อนเปิดหลังอะ
งั้นให้พี่จำเลือกก่อนเลยค่ะ เผื่อจะได้ secret บ้าง
ผมเลือกก่อนเลยนี่ว่าแถวกลาง Secret คือตัวอะไรอะ
เจ้าหญิงพึ่งไง
<laughs> มันชื่ออะไรนะโมบักอะโมบักป่ะ
Princess
Princess โมบักเป็นเจ้าหญิงนี่ครับก็กล่องเล็กเป็นแบบนี้นะ หน้าตาก็เนี่ยก็มี character ให้ดู แล้วก็มีสามสาวนะสามใบเถาของเรา โอเค
ตัวแรกอยากได้อะไรคะ
ผมอยากได้โมโจโจโจ้อะ ผิดไหมผมชอบมากโมโจโจโจ้เนี่ย
ทุกคนเขาไม่อยากได้นะเพื่อนเพื่อนลูกร้องไห้เลยนะ
เอาเหรอ <laughs> เปิดโมโจโจโจ้ร้องไห้
ใช่
เลิกเปิดเลยบรรยากาศตอนนั้นเอาผมชอบโมโจโจโจ้นะ ใครไม่เอามาให้ได้นะ นี่ถุงก็เป็นถุง popmart เลยนะ ไม่ได้มีลาย ตัวแรก
สีอะไร
สีอะไร
เอา
สีอะไรครับผมโมโจโจโจ้ไหมผมอยากได้โมโจ <laughs> เนี่ยตัวที่น่าสงสารที่สุดในเรื่องนะ
ไม่มีใครอยากได้
นายกเทศมนตรีหรือ The Mayor นะ คือลุงแกก็น่ารักอะดูดิป่ะเห็นไหมลุงแกร้องไห้เลยร้องไห้จริงเด็กๆนี่
ก็ crybaby ไง
จากกันมาทุกบ้านแล้วอะเปิดได้อะโอเค แล้วมีอะไรแถมมาให้ปะนี่ไงผมจำได้
มีของเล่นด้วยเหรอ
ว่าเขามีอะไรเขาจะโทรหาสาวๆนะ ไม่โทรหาสาว สาวๆคือสาวๆนี้
อ๋อ
สาวๆนี้มากู้เมืองไงเวลาสัตว์ประหลาดบุกขนาด หน้าน้องโทรศัพท์ยังร้องไห้ตามซีรีส์ของ Cry Baby เขาเลยนะครับ
นี่มันไม่รู้เรื่องไง
นี่มีฐานด้วย นี่ไงตั้งได้แล้ว The Mayor ครับตัวแรกเปิดมาก็เขาที่เขาใช้คำว่าอะไรนะเขาจะมีแต่เด็กเห็นยังร้องไห้ยังหยุดร้องไห้ปะ
อันเนี้ย
เด็กเห็นแล้วร้องไห้ <laughs> นี่การ์ดครับ The Mayor นะครับ ข้างหลังก็ Cry Baby X Pop Mart ตัวที่สอง
ไหนๆเขาก็เรียงมาแล้ว ตัวนี้เลยแล้วกันค่ะ
อยากได้อะไร
secret หรือเปล่า
อยากได้อะไร
อยากได้อะไรก็ได้ที่เป็นสีเขียว เปิดแล้วนะคะ ชึม ให้เพื่อนๆดูก่อน ได้อะไรนะ
ได้อะไรอ่ะ ได้อะไรอ่ะ
อ๋อสีเขียว
โอ้ยได้สีเนี่ยบัตเตอร์คัพ
เห็นไหมล่ะ
บางคนก็ไม่ชอบนะบัตเตอร์คัพอ่ะไม่แต่น้องเมย์ชอบมาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอบัตเตอร์คัพอ่ะ
น่ารัก ใช่
นี่เห็นไหมน่ารักเนาะบัตเตอร์คัพผมชอบมากเลยอ่ะ
น้องมี กระต่าย
มีอะไรอ่ะโอ้ยกระต่าย
มีกระต่ายสีเขียวด้วยนะคะ ใส่เดรสสีเขียว ร้องไห้ด้วย
<laughs> เก็บรายละเอียดมาได้ดี
บัตเตอร์คัพค่ะ
โอเค อยากเลี้ยงไงวันนี้เราเล่นเลี้ยงใช่ไหมได้ เดี๋ยวผมเลี้ยงเลย
ลองดู
โมโจ โมโจต้องมาเนี่ย
โมโจหรือเปล่านะ
คืออะไรอะครับโมโจเนี่ยอยากได้โมโจโจโจ้
<laughs> ด็อกเตอ
<laughs> ผมนี่ได้แต่ตัวแบบนะ
ร์
ไม่ใช่ตัวหลักอะใช่ป่ะแต่เราก็เป็นตัวดำเนินเรื่อง ด็อกเตอร์นะด็อกเตอร์ของสาวๆนะ
ทำไมเสียงเราเสียใจอ่ะ
ไม่เสียใจมีเยอะ
อ๋อ
อ๋อมียาไม่ใช่เข็มฉีดยา
ไม่ อ๋อ
ด็อกเตอร์กับยาของเขานะครับนี่ตัดผมทรงลานบินเลยนะด็อกเตอร์ เขาไม่ใช่ด็อกเตอร์เราพูดผิด
เขาคืออะไรอ่ะ
ศาสตราจารย์ไงเราช่วยเรียกหน่อยนะ professor professor มาด็อกต้องด็อกเตอร์กัน
อ๋อ
มา องค์หญิงพึ่ง เรียกซะ
อ่ะดูค่ะ
เอาแกะดูเร็ว
เออเฮ้ยเห็นไหมไม่บอกแล้ว
อุ้ย เฮ้ย แล้วทำไมเขาได้สิ่งที่เขาอยากได้หมดเลยอ่ะ
น่ารักน่ารักมาก
กระต่ายอ่ะน้องกระต่ายบัตเตอร์คัพนะ
น้องกระตุย บันดี้บัตเตอร์คัพค่ะ
โอ้เฮ้ย ของก็ไม่ธรรมดาไอ้น้องมันไม่มีของแบบคนอื่นเขาหรอ
ไม่มีค่ะ
มาดูตัวที่5
ได้ secret นี่จะ peak เลยนะคุณจะมาขิงเลยนะ
เฮ้ยมันก็ต้องมีบ้างเลย
อ่าค่ะ
ไม่ได้แล้วเนี่ยโมโจตัวมันหนักๆ
เอ้าเขาอาจจะตัวหนักก็ได้
ได้บอสซัม
อ๋อ
บอสซัมก็น่ารักนี่ไหมมีรูๆใส่ว่า น่าจะต้องมีอะไรสักอย่าง
มีอุปกรณ์ของเขาหรือเปล่า
แหม น้องหางม้าโอ้โหนี่เห็นไหมแปรงฟัน
โอ้โห
แล้วมีโต๊ะด้วยนะสำหรับเด็กๆนะก็ต้องแบบ
ตื่นเช้ามาแปรงฟัน
แปรงฟันแล้วก็ต้องมีโต๊ะเพราะไม่งั้นก็สูงไม่ถึง นี่ไหมมีฟองด้วย
โอ้โหร้องไห้ไปแปรงฟันไป
แม่ตีไงไม่ มาแปรงฟันแม่ตี นี่ครับ brushing teeth blossom ครับ จะเรียงเหมือนเดิมจะเป็นไง
ก็เรียงเลยค่ะ มันก็เหลือสีเขียวอีกตัวนึงอะ
โมโจ
สลีปปี้บัตเตอร์คัพ
โมโจโจโจ
แต่ไม่น่าจะใช่โมโจอะ
ชอบจับ เหรอ
ถ้าเป็นเจ้าหญิงผึ้งนี่จะพีคมาก
ไม่หรอกมั้ง
อุ้ย <laughs> โอ้ยตัวนี้ก็น่ารักเหมือนกันบับเบิ้ลค่ะ นี่ค่ะ
เราจะเรียงกันไปเลยใช่ปะ
เรียงไหมคะ แล้วแต่เลยค่ะ
ได้เราเรียงไปเลย
อุ๊ย เหมือนจะเห็นแวบ
อ้าวเหรอ
ๆใช่ ต้องใช่แน่ๆ
มันเป็นอะไรที่พูดยาก
อ้า
ไอ้เนี่ยผม
ว
nominate บอสซัมนะ บันนี่บอสซัมครับ ผมไม่ได้หยิบเอง ตัวที่8
เฮ้ยโมโจหรือเปล่า
ตัวอะไร ไม่ใช่เอ้ยโหยเก็บหมดเลยเนี่ย
เฮ้ยได้สีเขียวเห็นไหมล่ะ
สีเขียวชื่ออะไรนะ
<laughs>
<laughs> บัตเตอร์คัพ
นี่เห็นไหมน้องน่ารักแค่ตาย
ชื่ออะไร
ผมว่าผมบัตเตอร์คัพไงคะ
เฮ้ยเขาเก็บหมดจริงว่ะ
เห็นสีเขียว
เขา nominate บัตเตอร์คัพเขาหมดเลยอ่ะ
สลีปปี้บัตเตอร์คัพค่ะ แล้วเราอ่ะ
โมโจยังไม่ได้เลยแล้วเราอะไรเลยโมโจยังเปิดไม่ได้เลย
แล้วเราอ่ะ คุณพี่สินแล้วเราอ่ะเฮ้ย
ยังเปิดไม่ได้เลย
อ่ะ
โอ้ยโอ้ย
secret อาจจะอยู่กล่องสุดท้ายก็ได้ใช่ค่ะ อุ๊ย
เห็นอีกแล้วแอบเห็นเนี่ยขี้ดู
ก็มันเห็นเอง
ผมก็ nominate เหมือนกันครับบอสซัมก็ผมเก็บหมดเหมือนกัน
เออก็ ทำไมเราชอบเสียมหัว
เออใช่ พิกเลตปะเนี่ย
เรื่อง
มันไม่มาบินนี่เดอะพูอ่ะฝากนะ
ท่าทางหน้าตาชอบมาก
ชอบบอสซัมก็ชอบ
ค่ะ
บอสซัมครับ ตัวที่10ครับ
ตัวที่10
ไม่รู้ถึงนะ
องค์หญิงพึ่งของเมย์หรือเปล่านะ
<laughs>
หุย
เห็นนะ
มันเห็นอุปกรณ์อ่ะ ไม่ได้ใช่แล้วเนี่ย ไม่รู้เลยว่าสีอะไรอ่ะ
บับเบิ้ล
ชัดเจน
ก็บอกแกะดีๆ
ก็ดีแล้วแต่น้องก็น่ารักดูส
น่ารักดิขวัญิใจเด็กแบบเยอะมากนะบับเบิ้ลอ่ะ
ดู น้ำตายังเป็นสีฟ้าค่ะ ชิม
มีตัวอื่นก็ได้
อ่ะคุณแกะก่อนคุณอาจจะได้ secret
จริงใจไหมทุกคนว่าเขาจริงใจไหมเขาพูดจา
โมโจโจโจยังไม่ได้เลยค่ะหรือว่าคุณเห็นหรือเปล่าใน
ไม่เห็น ผมไม่ได้มีใส่ขี้แอบดูแบบคุณนะคุณตังเม
โอ้โห
โมโจโจโจ
เอ้ย
ได้แล้วนี่สีเขียว
หน้าตาดูสิดีใจมาก
ชอบโมโจโจโจมันน่าสงสารน่ะแต่ละตอนเอามีกล้วยนะครับ น้องจะร้าย
แต่ก็รักนะ
โมโจโจโจครับ มีเบสไทม์บับเบิลกับ ปรินเซสวอซัมไม่มีแล้ววอซัมผมกวาดหมดแล้วลุ้นน่ะ คิด
ชุม เนี่ยพี่จำพูดอย่างเงี้ย
ว่า ตัวอะไรวะ
โอ้โห ไม่มีมงกุฎแน่เลยอ่ะเออใช่ด้ว
อดนะ
ยแต่น้องก็น่ารักไงมีหมอนด้วย
เบสไทม์ บับเบิลอ่ะ
นี่ค่ะ
ว้าว จริงๆเขาก็เล่นกันไปนานแล้วนะครับกับซีรีส์นี้ก็คือเป็น Powerpuff Girls X Cry Baby เนาะแต่ว่าเราได้มานานแล้วล่ะส่วนความน่ารักผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะได้ผ่านตาแล้วก็มีเปิดกันไปแล้วนะครับสำหรับผมสองคนเราสองคนคิดว่าก็น่ารักแหละทั้งหมดนะยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ไม่ได้ secret 3 4 คัดไปเลยแล้วกันนะ